ทำอะไรเตียน
แล้วมอมอ คิดว่าต้องทำอะไร
คิดเหมือนมึงอ่ะ <laughs>
Hell yeah. ชนชน
อันนี้พวกป้าจะไม่ช่วยพี่ลาบจริงๆหรอคะ กรีดเลือดมาด้วยกันนับไม่ถ้วนแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มิตรภาพที่มันมีอ่ะมันไม่ควรเสียไปนะคะ
มึงจะมาบิ้วพวกกูทำไมเนี่ยฮะ
อืม
อันนี้พูดแบบเป็นกลางไม่สุดไม่เห็นแก่ตัวไม่อะไรทั้งสิ้น อืม คือ เอมอยากให้พวกป้าไปช่วยพี่ลาบค่ะ
คือจริงๆแล้วไอ้บื้ออยากไปช่วยไอ้ลาบใช่ไหม แล้วมึงก็เลยอยากให้พวกกูไปแทน เพราะว่าถ้าพวกกูตายหาไปก็ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับมึงแต่ว่ามึงไม่อยากให้ผัวมึงตาย
ไม่ใช่ผัวค่ะ
แหม อีทีแรกเนี่ยเขาอยากได้มึงเป็นเมียชิบหายเลยมึงก็เล่นตัวแล้วตอนนี้มาหวงมัน ถามจริง เสร็จมันแล้วใช่ปะ
โอ๊ยไม่ได้ใส่ complicated อะรู้จักว่าเออ
Complicated.
ไม่คอมไม่เคิมเฮียอะไรทั้งนั้นละปะ
complicated ป้าช่วยหน่อยหนูว่าอะป้า
เรื่องของ